เอาหยังกิน
เออ เอาหยัง จะพอเอาเด้อ
เอาเลย
บ่ทันได้แล้วอยู่
เอาเลยวะ
เจ้าของไว้ ล็อกคอเจ้าของไว้
เออ ล็อกคอเจ้าของ
เสียบ
แต่โดนจะน่าจะบ่เห็นเลยผู้เฒ่า คันว่ามื้อวานนี่กัน
ต้องตั้ง
ไปหาเลขกัน อันนั้นนะ หลวงปู่น่ะ
เออ
ตื่นขึ้นมาก็กินกาแฟก่อน กาแฟก่อน เห็นบ่ เพิ่นเลยมาไปก่อน เห็นบ่ บ่ทันเพิ่นอีก
บ่ทันอีก
มานี่ก็มาฮอดแต่ก่อนหมู่
ยังบ่แล้วอยู่
ป่านนี้ยังบ่แล้วอยู่ โอ้
ปล่อยระเบิดอีก
ปล่อยระเบิดอีกต่างหาก มาพี่น้อง จะแนวได้นะพ่อเนาะ คนละฝั่ง เดี๋ยวสิจำ เดี๋ยวสิเถียงเอาตีกันของกันง่ายๆ นะพ่อเนาะ นี่สั่นละพ่อละ
ครับผม ครับ หวัดดีพ่อศูนย์ครับผม
หวัดดีคุณพ่อ
ตามแนวทางของพ่อศูนย์มื้อนี้
ตาหลานดวงเฮงพี่น้อง ตาหลานพารวย เห็นบ่ ตากับหลานเนาะ
ครับ
หลานกับตา
ตาย 3 วัน
โอ้ คักอีหลีเลย
ก่อนสิไป ก่อนสิไปเกิด คือสิไปหยังบุนี่
ตะกี้
สั่งเอาไว้
ตะกี้เราให้เลขแม่นๆ เลย
เออ
ก่อนสิเผา
ก่อนสิ ว่า เอาหลังเลขออกแล้ว งวดที่ผ่านมานี่ให้คักๆ
เออ 96 นั่นแหละ ก่อนเผาให้ 696
เออ ก่อน
เออ
แม่น
โค้งสุดท้าย
เออ
แล้วก็มาให้ 61
เออ
เออ พี่น้อง
แขนเป็นแขน
แขนเป็นแขน
เออ
ผสมห่อ 5 บาท
ทั้งบนทั้งล่าง
ทั้งบนทั้งล่าง
เออ
เออ
บาดนี้หลังเลขออก
หลังเลขออก
ก่อนสิไป มาสั่งไว้ตัวใดก็พอ
ต่องวดน่ะบ่พ่อ
เออ ต่องวดนะ เพิ่นว่าเพิ่นสิไป เพิ่นเอาเลขไว้ให้ตัวใดก็
โอ้ เราแม่นเด้อ พ่อใหญ่นี่ก่อนเราสิตายเด้อ เราถือ
8 5 845
845 โอ้
ไว้
ก่อน
ให้ไว้เดี๋ยวก็หลังจากที่ว่าหลังหวยออกแล้วเนาะพ่อ
เออ
แล้วต่องวดนี่ล่ะ
เออ
อ๋อ
นี่ล่ะมันมีเฮ็ดปราสาท
เออ
เออ
ทำบุญหา
ทำบุญหา มันก็เลยมาหายามมื้อแลงว่า พ่อว่า ผมสิบ่ได้ขึ้นมาเด้อบัดนี้ว่าซั่น มันว่า
โอ้ ฮู้ว่าเจ้าของตายแล้วบัดนี้
เออ รู้จักแล้ว ผมสิให้ไว้โลดดอกว่าต่องวดว่าซั่น มันว่า
เออ
ตัวใดล่ะหำเอิ้น 845 เด้อว่า
โอ้
โอ้ 45 เด้อ
งวดว่าหั่นก่อนเผาพี่น้องให้ 696
เออ
โอ้ย ฟังไปฟังมาเพิ่นมีแต่สามตัวตัวนี้
มีแต่สามตัว
ให้ 6 ก่อน 6 696 ก่อนสิเผา
เออ
เลขออก 696 ตรงๆ
แม่น
เผาแล้วทำบุญหา เป็นงวดใหม่เลยได้บาดนี้
เอ เพราะว่างวดที่แล้วแตกทั้งสามตัว
ครับผม ผู้เก่านี่ละ
เออ ผู้เก่านะ ทั้งสองตัวล่างนี่ ผู้ที่ตายผู้เก่านี่ละ ตายได้ 10 กว่ามื้อนี่เห็นบ่พ่อบัดนี้
เออ
ไปแล้วเด้อติ บ่ได้ขึ้นมาเด้อติ
เออ บ่ได้ขึ้นมาเด้อพ่อว่าซั่น
เออ
โอ้
แล้วก็สิให้ไว้ให้โลดหลอกว่าซั่นมันว่า
เออ
ตัวใดล่ะหำมัน 845 เด้อว่าซั่น
โอ้
โอ้ ตัว
มาตรงๆ คือจัง ไว้หันบ่ล่ะพี่น้อง
เออ โค้งสุดท้ายก็มาบอกใหม่
เออ
บัดบอกเอาไว้แต่ทีแรกนี่ก็บอกอิหยังก็ 96 อิหยัง 96 หยังเกาะ
2
962
962
เออ บ่แม่น 2 บ่แม่นว่าซั่น มาเอา 6 ใส่อีกเป็น 96 เออ 696
เออ
โอ้
หกสองตัวติ
เออ หกสองตัว ว่าซื้อบ่ถืกกันว่าซั่นว่า ก็เลยว่า 696 ว่าซั่น เขาเจ้าก็เลยได้สามตัวเนาะ ยังมาย้ำอีก 61 อีกต่างหาก ปาดโธ่ ปาดโธ่
โอ้ พี่น้องเอ้ย
พอฮู้ว่าเจ้าของตายแล้ว พอสั่งมาลาบัดนี้พ่อ
มาสั่ง บ่ได้ขึ้นมาดอกเด้อบัดนี้
โอ้
แกก็สิไปเกิดไปขานตัว
แต่ว่าก่อนตายนี่ให้แม่นเขาถือเลขแต่สามตัวสามงวดติดตัวได้พ่อใหญ่
เด้
เออ
โอ้ ก่อนตายเป็นคนอยู่ก็ได้
แม่น
โอ้ บ่ตายแล้วก็แม่นอีก
โอ้ บ่ธรรมดาเด้
โอ้ โต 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 เอา
มาต่องวดไว้ 845 ติ
มาหาบ่พ่อบัดนี้ ไปแล้วมาหาบ่ กลับมาบอกบ่
บ่มา
มิดเลย
มิดเลย
โตเดียวโคโล
เออ มันไปแล้วเลย
ไปแล้วแล้วเลย
ไปแล้วแล้วเลย คือว่าได้แล้วเลย
มันก็สั่งไว้แล้ว
โอ้
บ่ได้ขึ้นมาเลยพ่อ
เพิ่นสั่งไว้แล้ว
ขึ้นมาไปซั่นตัวว่า
เออ
เออ ไปก็สิให้ไว้รถเด้อว่า
เออ
845 นั่นละ
845
อันนี้คือก่อนไป ไปเข้าสู่ภพสู่ภูมิเขาเนาะ แต่ว่าจักสิได้ไปไสเฮาบ่ฮู้
ฮู้แล้ว
เออ บ่กลับมาบอกว่าอยู่หั่นอยู่นี่เลยเนาะ อันผู้ไปก็ได้ ปู่โพเฮา
มาเมื่อคืนวาน
นี่
เอ้า ผู้ให้ 61
เออ มาแล้ว
อันนี้ผู้ให้ 61 งวดที่ผ่านมา
มามื้อสุดท้ายบ่ได้มาดอก
เออ มื้อสุดท้ายบ่ได้มา
เพิ่นถามหาอยู่
ไปทางไหนเบิดติ
เออ ผู้นี่ล่ะผู้ให้ 61
เออ
พากันแจกหนีไปไสเบิดบุ
เออ
ว่า
ไปไสบุ วันที่ 15 สาแล้วก็ตายอยู่
โอ้ ทาจนค้าน
ทาจนค้าน
ยามทางจนบ่แห้งติพ่อ
ยามทางมาเรียนอยู่นี่ก็จน 3 ชั่วโมง โอ้ย เมื่อยแล้วสิ
เมื่อดอกติ
โอ้ย เอ้ย
เมื่อยแล้วไปนอนอยู่ ไปจนเมียก็บ่มีจอด
เออ
คน
บ่มาคักๆ แล้วบัดนี้
เออ เป็นจังบุญ
ทีมงานพากันไปยากนะ มันยังกระเป๋าตังค์ เป๋าตังค์อยู่
เออ
งวดนั้นก็คือกัน งวด 85
เออ
ก็บ่มา
ถางสิแล้วเนาะ
แม่น
มันมาซ้ำว่าเลขตัวนี้บ่แม่นเด้อ มันสิแม่น 85 ว่า
เออ
ตรงๆ เลย
ก็บ่มาอีก บ่มาก็ 85 อีหลี
โอ้ย บ่เสียแท้เนาะพี่น้อง
พี่น้อง
งวดนี้ก็ ถ้าวันที่ 15 ว่าสิสอดของเพิ่นมาบอกปุ๊บเนาะ บอกยามมื้ออื่นมาบอกยามมื้อแลง
เออ
โอ้ เลขเนี่ยมันเปลี่ยนแล้วเด้อว่าตัวใดล่ะปู่ 61 ว่าหั่น
เออ
เลขล่างเด้อ บอกซ้ำพุ้นดิ
เออ
คัก
เข้าอ่อนหมดเลยพี่น้องเอ้ย
เออ
นี่ล่ะทีมงานยากจะนำเป๋าตังค์ ไปต่อแถวเขาอยู่ธนาคารบ่พี่น้องเอ้ย
เออ ย้อนบ่มีเงินนี่แล้วเนาะ
เออ
เป้าคักๆเด้อว่า เพิ่นนี่มาสิบอกให้ไปเบิดว่าหั่น
เออ
แต่ท่าอยู่
ทางกามิด
เออ
นอนอยู่นี่เป็น 3 ชั่วโมง จนล้ากามิด
นอนท่าก็แล้ว นั่งท่าก็แล้ว
นอนอยู่ปี นอนอยู่ปีกามิด
สุดพากันไปใส่
ไปเอิ้นโจกดินนี้ไปหาใส่หนูก็น่า เอา ถามก็ถามเด้อเห็น
เออ
ตื่นเช้ามากามิด ว่าที่ 16 ออกมาแล้ว โอ้ย
เสียดายเนาะ
เออ
เจ็บฮอดกะหรี่
ทีมงานก็เข้าอ่อนหมด
ศูนย์คักเลย
ตัวตรงเลย
มาคักละห้าย บอกคักละห้ายเว้ย
โอ้
แต่งวดนี้ก็บอกแล้ว
เนี่ย
เออ
บอกมาแล้ว
เออ บอกแล้วบ่
เออ เลขล่าง
ล่าง
ล่างอย่างเดียว
32
เขียน เขียน เขียน
32 32
เขียนไหม เขียนไหม
32 เลยล่ะ เราบอก 32 เลยเลขงวดนี้ เออ ว่าซั่นล่าง เวลา
โอ้ ที่โทษปาด ที่โทษปาด
เน้นล่าง 32
ปู่บุญศรีดิ
นี่
ผู้มาบอกนี่
เออ ปู่บุญศรีดิ
ผู้เคยบอกเลขล่างตลอดนี่
ปู่บุญนี่บ่มา
โอ้
เปลี่ยนปู่มานี่ปู่บุญศรีนี่มา
โอ้ โอ้ โทษ โทษ โทษ
ล่างโดยตรงเลย
ล่างโดยตรงเลย
ฟังบ่ผิดนะเนาะพ่อ
บ่ แล้วบอกแค่นี้ ยืนเว้ากันคัก นั่งเว้ากันคักๆเนาะ
จ้า
แล้วว่ามาเลยเด้อ ได้แล้วว่า ตัวไหนแล้วปู่ว่า
ล่าง
32
เน้นล่างเลย
ล่างเนาะ ล่างอย่างเดียว ตัวเดียว
32 มันจังได๋ล่ะว่า มันมาแบบไหนวะ
เออ
ล่าง
โอ้
แล้วก็ว่าล่างอยู่แล้ว
32 เนี่ย
32
งวดวันที่ 1 นี่ ที่ 1 พฤศจิกานี่
เออ
ไอ้ยา
งวดนี้เดียว
เออ
งวดที่มานี่เดียว
เออ
มาแท้ๆล่ะ
อันนี้ของปู่ศรี
เออ
ปู่ศรี
โอ้ ชุดสามตัวก็จะเป็น
เออ
คนละชุดคนละอันบ่
ผู้ละคนบอกนี่
โอ้
อันนี้ อันที่แรกหันคือผีผู้ตายแล้วเพิ่นสิ
ผู้ให้เป็นแม่นว่าหันนั่นแหละ
เออ
ผู้ให้ทั้งหมด
ผู้ที่แรกน่ะผู้ให้นี่ล่ะ
อัน
เขาตาย
ของเก่าน่ะ
ผู้ตายได้ 10 มื้อเนี่ย
เออ อันนี้มันปู่ต้นโพธิ์เพิ่นมา เพิ่นไปจำพรรษาพุ้น เพิ่นงอเพิ่นมาแล้ว ปู่บุญได้หนี ปู่นี่มาแทนบัด
โอ้
ปู่ให้เลขงวดก่อนๆน่ะ
เออ
งวด 32 ล่ะ
เออ
งวดลงไปใต้
เออ
งวดนี้ก็ 32 อีก
เออ งวดนี้ 32 แล้วว่า 32 ว่าเลขล่างอย่างเดียวเด้อ
เออ เน้นล่างให้พุ่นน่ะ เอฟซีครับผม
แล้วให้แล้ว ลาวบ่หนีเด้
เออ
ลาวเว้ากันอีกเป็นชั่วโมงพุ้น
โอ้
สู้กันอยู่หั่น
เออ
อิหยังล่ะปู่ว่า เออ เว้ากันซะก่อน เฮาสิบ่เห็นหน้ากันโดนแล้ว 3 เดือนแล้ว พรรษา
โอ้
เว้ากันอยู่หั่นแหละ อ่อนย่อม ยายจนฮ้องแต่นั่นเว้าหยังผู้เดียวเลย โอ้ ข้อยเว้าผู้เดียวแล้วก็เป็นดอกข้อยว่า
เอ
ให้ 32 แล้วบ่ยอมไปเลยบ่พ่อ
บ่ มาเว้ากัน
เพิ่นย้านบ่เอานำบ่เนาะ
พร้อมกัน
คุยกันอยู่หั่นเลย
เออ คุยกัน เป็นชั่วโมงพุ้นละไป
ปาดโธ่
บาดสิไป
ไว้แฮง
อย่าลืมเด้อ ว่าซั่น บาดสิไป อย่าลืม 32 เด้อ
บัดสิไปติ
เออ บาดสิไปยังว่า 32
ปาดโธ่ บาดนี้
สั่งไว้พร้อม
32 พี่น้อง ล่างอย่างเดียว หาเก็บลอตเตอรี่ไว้ สลากกินแบ่ง
61 ยืดคอหาจนบ่แห้ง
โอ้ อย่าบอกมาสำเนียง
โอ้ ปวดกระดูกติ
ปวดกระดูกนั่นนี่จนล้าเว้ย
ไปสร้างปวดเจ้าหลายแล้ว
เออ
เรียกว่าขึ้นก็มีเสียง คันไหนมาก็มาแล้วว่ามี
โอ้
ก็บ่มีทีมงานจักเทื่อ
บ่โผล่มาเจ้าคนเป็นจังบุญอยู่เลยกูงวดนี้งวด
เออ
85 คือกัน
งวด 85 ก็คือกัน
เออ สองงวดเลยเด้
เออ สองงวดแล้ว
เออ บ่มา บ่มาก็ลุยตุงไป
เออ
เออ ลุยตุงไปเลยเหรอวะติ
ยามเพิ่นให้แม่นเพิ่นบ่มาเอา
เออ
ยามเพิ่นบ่มาเพิ่นแล่นมาเอา
เอาแม่
เอาพ่อ
เออ
จัดไปเพิ่นเบิ่งพ่อ
เออ
ชัดเจนงวดนี้
เออ
สิหนีไปไสรอด วันที่ 15 มาตามอีก
เอาต้องมาตามตัว เห็นบ่ว่าหั่น
เนี่ย เป็นนักประชารัฐน่ะ
เออ
ก็เลยงานจนน้ำเป่าตังค์ดิ แต่เขาต่อแถวเขาอยู่เป็นพี่น้อง
กระเป๋าแห้งก็ย่างนำ เอา ล่างเม็ดเดียวคือ 32
32 ล่างครับผม
เออ ส่วน 845 นี่ คือผีผู้ตายมาบอกงวดที่ผ่านมานี่ 696 เพิ่นมาบอกไว้ ก่อนเพิ่นสิไปเพิ่นได้บอกถิ่มมาไว้แล้วว่า 845 เด้อ ว่าซั่นว่า
โอ้โห
สิไปสู่ภูมิอีกภูมิหนึ่ง คือสิบ่ได้มาดอก เพราะว่าถือเขากักบริเวณ มาบ่ได้นะครับ มันก็เลยสั่งเอาไว้ 845 เม็ดเดียว
แม่นอีหลีเด้อเพิ่นนี่เนาะ
ปู่ศรีบ่ยอม
ทางผีได้พ่อเออ
เออ
มาเลย
พี่น้อง
ปู่ศรีก็มาทันทีเลยครับ เอฟซี ครับผม
ปู่ศรีก็ย่านน้อยหนาคือกัน
เอ้ย ล่าง 32 ว่าซั่นว่า
32
โอ้ ครับ เอฟซี ครับผม
32
สุกๆ มันๆ ครับ โอ้
หยากากสักพี่น้อง
เฮงๆ ปังๆ นะคะ
เนาะ พี่น้องเอฟซี อันนี้คือแนวทางของพ่อศูนย์ตัว